สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันจันทร์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะคะทุกคน วันนี้เรายังคงอยู่ที่บริเวณกำแพงวังวัดพระศรีสรรเพชญ์หรือว่ากำแพงวังหลวงอยุธยากันอยู่นะคะ วันนี้มาเช้ามากค่ะทุกคน เช้า นะคะมาช่วยเจ้าหน้าที่กวาดลานนะคะทุกคน คืออย่างนี้ค่ะทุกคนจุดที่เราจะมากันวันนี้นะคะ เป็นบริเวณทางด้านเขตตะวันออกนะคะ ทางฝั่งเขาเรียกว่ากำแพงวังของกรุงศรีอยุธยาของเรา นั่นก็คือฝั่งนั้นทั้งหมด นะคะถ้าทุกคนจำได้นะคะว่าป้อมที่ 5 ที่เราไปเบรกกันมานะคะ คือป้อมท่าขั้นจำได้ไหมคะท่าขั้นไล่มานะคะ ก็จะมีเป็นประตู นะคะ ก็คือเป็นจักรมหึมาศรีชัยศักดิ์ อะไรนะ สวรรค์พิจิตรสมณพิสารใช่ไหมคะแล้วก็มาถึงตรงบริเวณป้อมตรงนี้คือป้อมปืนตรงตลาดเจ้าพรม วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาตามหาป้อมอีกป้อมหนึ่งที่อยู่แนวกำแพงวังของอยุธยาทางด้านตะวันออกนะคะ นั่นก็คือป้อมสารบาญบัญชี ก่อนจะถึงป้อมสารบาญบัญชีนะคะ ทุกคนกี้ไล่ต่อไปเลยนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานเสาร์เนี่ยเรามาในบริเวณของ ภารกิจในการตามหาป้อมที่ 6 คือป้อมวัดซีเซียง หรือป้อมศาลาพระมงคลบพิตร แล้วได้มีโอกาสพาทุกคนเนี่ยนะคะ ไปที่ป้อมเพชรมาด้วยนะคะ เพื่อไปดูว่าเชิงเทินใบเสมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนในส่วนของสารบาญบัญชีเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเขตพระราชฐานชั้นนอกนะคะ มีประตูอีก2ประตูที่น่าสนใจนะคะ ก็คือศิราภิรมย์กับอาคเนยาตา ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะศิราภิรมย์ ศิลาภิรมย์คืออะไรศิลาก็คงจะเหมือนก้อนหินน่ะ คือหินน่ะอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันแข็งๆอะไรเงี้ยนะคะภิรมย์ก็คือหมายถึงลื่นล้มอะอะไรประมาณนี้ก็คงจะแปลตรงตัวแหละประมาณนี้นะคะ แต่อาจจะให้สละสลวยอาจจะยังไม่ได้นะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คืออาคเนยาตานะคะอาคเนยาตาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงจุดที่จะเข้ามากราบพระบรมราชานุสาวรีย์นะคะ ของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองพอดีเลย โอ้ยเครื่องบินจะมาแข่งกับดิฉันทำไมเนี่ย <laughs> อันนี้คือความเรียวนะคะเครื่องบินมารถวิ่งนี่ได้ยินเสียงไปหมดเลยค่ะเนี่ยโอ้โหเครื่องบินบินไม่ได้รู้เรื่องเลยนะคะ ได้ยินมาเมื่อกี้กี้พูดว่าไง เมื่อกี้กี้บอกว่าประตูอาคเนยาตราใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกคน จุดนี้ค่ะทุกคนทางด้านฝั่งตะวันออกของเรานะคะ เข้ามาคือประตูอาคเนยาตรา ตรงเข้ามาก็จะสู่พระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทอง ทางด้านหลังของเรานี่เองนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อันนี้คือประตู อาคเนยาตรานั่นเองนะคะ ทุกคนส่วนอันนู้นคือศิราภิรมย์ค่ะ นี่ค่ะ อาคเนยยาตรานะคะ แล้วจุดหนึ่งที่เราจะตามหากันในวันนี้ก็คือ กันแรนเล่นใหญ่ตลอด ป้อมสารบาญชีค่ะทุกคน พร้อมยัง พร้อมแล้วก็ตามมาดูเลยนะคะ ขออนุญาตเดินด้านในนะคะ เพราะว่าถ้าไปเดินด้านนอกก็ต้องตัดใจอ่ะ คือเดินด้านนอก คือจริงๆด้านนอกหรือด้านในไม่ต่างกัน เพราะว่าด้วยกำแพงเนี่ยมันสูงแค่เสมอแค่เอวกี้เองอ่ะ แต่แถวนี้กำแพงต่ำมากนะคะ ไม่ค่อยสูงมาก เรียบร้อยเกินอ่ะกำแพงอ่ะนะคะ เรียบกริบมากเลยนะคะ ทุกคนดูดิ <laughs> ไปค่ะ เรากำลังจะถึงป้อมสารบาญชีแล้วนะคะ ทุกคน คือ ตอนที่เจอป้อมนี้ใหม่ๆนะกี้ตื่นเต้นมากเลยนะ แต่ทีนี้ว่าพอเราเดินผ่านทุกวันทุกวันแล้วเนี่ย วันนี้ก็พยายามจะตื่นเต้นแต่เดี๋ยวจะดูกลายเป็นเสแสร้งเกินไปนะคะ ก็เลยตื่นเต้นไม่ค่อยจะได้ คืออย่างนี้ค่ะทุกคน <laughs> แล้วประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ป่ะ มันข้างในมันเข้าไปไม่ได้ ข้างบนก็ขึ้นไปไม่ได้อีกนะคะ ก็ เป็นป้อมหนึ่งอีกป้อมหนึ่งที่ต้องยืนดูอยู่อย่างไกลๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน สารบาญชีค่ะ นะคะ ทั้งหมดก็คือมี8ป้อมใช่ไหมคะที่เรากำลังตามหากันอยู่ค่ะทุกคนก็คือไล่มาตั้งแต่ป้อมประตูดินที่วัดใหม่ชัยวิชิตมันสร้างทับอยู่นะคะ ป้อมมุมวัดรามาวาสอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะริมสุดทางด้านขวามือกี้เลยทุกคนที่ภาพออกใช่ไหมอันนี้คือป้อมสารบาญชีใช่ไหมสมมุติถ้าเกิดว่ามองตามมือกี้ไปเลยนะจากขวามือของกี้เนี่ยนะคะเนี่ยไปทางขวามือเนี่ยนะคะไปสุดทางนู้นเลยเนี่ยเลยจุดที่ขายตั๋วไปอ่ะมันจะเป็นป้อมมุมวัดรามาวาสที่เราไปกันมาใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลอีกอันนึงก็คือว่าประตูที่เราซื้อบัตรจะเข้าไปชมวัดพระศรีจำได้ไหมที่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ตรงนั้นน่ะอันนั้นน่ะคือประตูบวรนิมิตรนะคะเมื่อกี้ตอนคลิปแรกกี้พูดไปว่าอะไรประตูบวรนารีคือรีบมาไงมาถึงรีบถ่ายตาแหกเลยเพราะว่าจุดนั้นน่ะเนี่ยที่นี่ขนาดว่าตอนนี้นะคะยังเช้าอยู่เลยนะคนเริ่มมากันแล้วเห็นปะ เพราะฉะนั้นน่ะจุดนั้นน่ะมาถึงกี้เลยต้องรีบเข้าไปก่อนเพราะฉะนั้นตอนคลิปเมื่อกี้เลยบอกไปว่าเป็นคลิปอะไรนะบวรนารีไม่ใช่บวรนิมิตนะคะบวรนิมิตแล้วก็ มันจะมีอีก2ประตูนะคะที่มันอยู่ตรงบริเวณรอยต่อฤทธิ์ไพศาลกับสารบาญชีตรงนี้ก็คือจะเป็นประตู อะไรนะ มงคลพิสาร กับอะไรพิมลเนี่ย จำไม่ได้อีกแล้ว จำได้อันนึงก็จะลืมอีกอันนึงนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าอีกอันนึงเนี่ยจำไม่ได้อะไรพิมลสักอย่างค่ะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นมงคลพิสารมันจะมีอีก2ประตูอยู่ตรง2จุดนี้แต่มันไม่มีแล้วนะคะเมื่อกี้ติ๊กกี้พาไปเดินดูข้างนอกแล้วทุกคนก็จะเห็นว่ารอยอิฐมันเรียบเสมอไปหมดแล้วเขาน่าจะมีการปิดไม่ให้เข้าค่ะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าอู่ทองใช่ไหม พอเป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าอู่ทองปั๊บเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีทางเข้าให้มันมากมายตะแป๊ะไก่ขนาดนั้นหรอกนะคะเพราะมันมีอาคเนยาตาอยู่ตรงนั้นแล้วไงที่เราเดินผ่านมาสักครู่นี้ถูกไหมแล้วก็ตรงนั้นมันก็เป็นฤทธิ์ไพศาลแล้วไงเพราะนั้นไอ้2ประตูตรงนี้เขาอาจจะปิดไปก็ได้แต่มันมีนะคะในข้อมูลอ่ะของท่านพญาโบราณที่มีการสำรวจประตูเอาไว้อ่ะมันมีอีก2อันนะคะส่วนประตูบวรนิมิตที่กี้บอกเมื่อสักครู่นี้ตรงจุดที่วัดพระศรีเขาขายบัตรอ่ะเมื่อตอนคลิปแรกที่กี้บอกว่าบวรนารีอ่ะจุดนั้นคือเป็นจุดที่ ผู้หญิงจากทางในวังหลวงอ่ะออกมาถวายเพลิงพระศพที่หน้าพระเมรุแต่ส่วนฤทธิ์ไพศาลเนี่ยเป็นประตูที่ ผู้ชายพวกขุนนางจะเข้าไปถือน้ำพิพัฒน์ที่วัดพระศรีนึกภาพออกใช่ไหมเขาแยกกันโดยชัดเจนนะผู้หญิงฝ่ายในไม่ได้มาเดินกันอย่างพวกเราทุกวันนี้นะเขาจะมีทางเดินส่วนตัวของเขาชื่อว่าทางเดินฉนวนด้วยทีนี้ทุกคนคะมาเข้าเรื่องในส่วนของป้อมสารบาญชีกันมันอยู่ทางด้านจุดนี้แหละ นะคะอย่างที่บอกไปว่าจุดนี้เลยหัวมุมนี้เลยนะคะแล้วจริงๆบริเวณแถวๆโซนเนี้ยนะคะเนื่องจากว่ามันจะมีไอประตูอาคเนยาตาใช่ไหมอาคเนย์หมายถึงทิศอะไรทิศใต้ยาตาคือการอะไรก็คือการมันคือเหมือนคือการย่าตาทัพอะไรประมาณนี้เพราะนั้นเวลาจะมีการแบบออกทัพออกไปจากวังหลวงอะไรต่างๆนานานะกี้ว่าเขาคงจะใช้ประตูนี้แหละเพราะชื่อเป็นสิริมงคลมากนะคะอาคเนยาตาถัดไปเป็นศิลาภิรมย์เห็นไหมคะประมาณนี้แล้วสุดไปตรงนู้นก็คือจะไปเชื่อมโยงกับป้อมที่3ใช่ไหมที่กี้พาทุกคนไปดูไอ้ป้อมปืนตรงตลาดเจ้าพรมประมาณนี้นะคะกี้จะให้ทุกคนเข้าไปดูใกล้ๆกว่านี้อีกนิดนึงนะคะในเรื่องของป้อมสารบาญชีนะคะ เนี่ยค่ะมันอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้เลยเจอแล้วนะคะจะเป็นการเจอที่แบบ แอบเศร้าเล็กน้อยอ่ะเนี่ยค่ะ นี่คือป้อมสารบาญชีค่ะทุกคน <laughs> มีเก้าอี้อยู่ข้างใน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือความเร็วล้วนๆนะคะทุกคนอันนี้คือป้อมสารบาญชีค่ะทุกคน confirm 1,000,000% นะคะคือและที่สำคัญจะให้ confirm มากไปกว่านั้นคือมันมีป้ายบอกอยู่ด้วยคราวนี้มันก็ไม่ผิดหรอกนะคะแต่น่าเสียดายจังนะคะทุกคนอย่างที่บอกว่าถ้าเราส่องย้อนไปจากตรงนี้นะคะมันก็จะไปเห็นในประตูที่กี้เข้ามาเมื่อสักครู่นี้คือฤทธิ์ไพศาลใช่ปะไอ้สองประตูนี้มันดันหายไป นะคะมันดันหายไปเสียดายมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะนี่คือหัวมุมทั้งหมดบริเวณจุดทางโค้งนะคะเป็นลักษณะเหมือนหัวมุมหักศอกเลยตรงนี้นะคะมีป้อมตัวนี้เป็นตัวแบ่งนะคะป้อมสารบาญชีนะคะแล้วก็อาคเนยาตาศิลาภิรมย์ใช่ไหมคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตูอะไรวิมลอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วก็มงคลไพศาลแล้วก็ฤทธิ์ไพศาลแล้วก็ไปเป็นป้อมศาลาพระมงคลบพิตรแล้วก็บวรนิมิตรแล้วก็ไปสุดที่หัวมุมตรงนั้นเลยคือป้อมมุมวัดรามาวาสนั่นเอง จบภารกิจค่ะทุกคนป้อมนี้ไม่ยากเพราะกี้ผ่านการมา survey หลายรอบแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเวลามามันต้องดูว่าคนก็ต้องไม่อยู่ในแถวๆนี้ด้วยเกรงใจเขานะคะว่าเขามาเที่ยวกันตลอดเลยนะคะดังนั้นภารกิจในป้อมที่7จบ ใน2คลิปนี้เท่านั้น ป้อมที่8นี่แหละคือตัวยากของกี้เลยมันอยู่ในวัง คือป้อมสวนองุ่น เราเจอกันค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะแล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ